กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้น้องเอ๋นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ พาท่านผู้ชมมาดูบ้านนะคะสำเร็จรูปบ้านน็อคดาวน์นะคะ หรือบ้านไม้ handmade ค่ะ ตัวนี้นะคะ อยู่นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็คือสวยมากเลยนะคะ เป็นบ้านนะมินิมอลด้านในสวยมากๆนะคะ หลังนี้นะคะมีพื้นที่ถึง 28 ตารางเมตรค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ นะคือเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาเมทัลชีทค่ะ ทรงแนวจั่วนะคะ แล้วก็มีระเบียงออกมาด้วยนะคะ มีเฉลียงออกมาด้วยนะคะ มีบันไดทางขึ้นอีกหนึ่งขั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เรามาเริ่มที่ระเบียงกันเลยนะคะ ระเบียงมีความกว้างนะคะ อยู่ที่ 1.45 ค่ะ แล้วก็ยาวที่ 5 เมตรค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ เป็นไม้เชอร่านะคะ สีแบบธรรมชาติมินิมอลเลย ต้องมีไม้ผสมนะคะท่านผู้ชม ก็วันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ เรายังอยู่ที่ไทนี่โฮมค่ะ จังหวัดนครนายกก็มาดูของจริงได้นะคะเนาะอันนี้เราเนี่ยไปเที่ยวเนาะผ่านมาเราก็แวะมาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อเป็นแบบและไอเดีย คนที่ชอบแบบแนวไม้แบบนี้นะคะ แนวแบบว่าผสมผสานนะคะ ส่วนประตูนี่เป็นลูกบิดนะคะเขาควายสีดำคลาสสิกเลยนะเข้ามาเลยค่ะ สวยไหมอันนี้ก็คือเป็นบ้านตัวอย่างเนาะจัดแต่งมาให้ดูว่าเวลาเราแต่งบ้านออกมาแล้วว่าบ้านจะลักษณะแบบไหนนะคะ สำหรับนะคะหลังนี้นะคะ28 ตารางเมตรนะมีระเบียง1ระเบียงมีห้องนอนและก็ห้องน้ำค่ะ เริ่มจากนะคะเราไประเบียงแล้วเรามาที่ห้องนอนกันเลยค่ะ ห้องนอนหรือว่าจัดเป็นห้องโถงได้นะคะ อยู่ที่ความกว้างนะคะ 3.30 แล้วก็ยาวที่ 5 เมตรค่ะ ด้านในเนี่ยตกแต่งด้วยไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างด้วยมีหน้าต่างเนี่ยบานแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้เป็นมุงลวดนะ แบบใหม่มากเลยนะ ถ้าเราเห็นแบบอยู่ในงานนะ ส่วนใหญ่ก็หลังขนาดนี้เนี่ยเกือบล้านนะคะ บางทีก็ 900,000 แต่หนูจะบอกราคาว่าถูกมากๆนะ หลังนี้ถือว่า perfect เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ มีหน้าต่างด้วยเปิดหน้าต่างทางด้านโน้นมีหน้าต่าง แล้วก็มีบานฟิกนะคะ หน้าต่างให้ด้วยนี่ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ไม่กุ้งกลัวเลยว่า อันนี้คือมาสำเร็จทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ accessory ไม่ได้แถมไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจัดแต่งที่นอนวางที่นอนได้ถึง 6 ฟุตเลยนะคะท่านผู้ชมมีไฟใช้งานก็เยอะนะคะ มีโซฟาเนี่ยจัดไว้ระหว่างห้องโถงก็ได้นะคะ เราก็นั่งนะคะดูว่าแบบเวลาเราจัดห้องจริงสวยไหมนะตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะคะ อย่าลืมนะคะชื่นชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ อีกที่สำคัญนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรางานของมินิมอลเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์แบบไม้นะคะ ผสมกับคลาสสิกเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ด้านในก็จะตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถเอามาเติมได้นะคะเนาะเพิ่มฟังก์ชันให้กับบ้านเราด้วยนะคะ ตอนที่ต่อไปนี่เป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยประตูก็เป็นไม้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมคะสวยนะ จัดแต่งได้ดีแล้วก็ลูกบิดก็เป็นเขาควายบ้างเขาควาย เข้ามาเลยค่ะ ด้านในมีอะไรบ้างนะคะด้านในเป็นห้องน้ำที่มีขนาดกว้าง 1.40 แล้วก็ยาวที่3เมตร30นะคะปูกระเบื้อง1ครึ่งหนึ่งค่ะ นะแล้วก็เป็นคิ้วนะคะสแตนเลสมีหน้าต่างถึง2บานนะระบายอากาศนะคะมีมุ้งลวดให้พร้อมด้วยไม่ต้องห่วงนะว่ายุงจะเข้าหรือเปล่านะแมลงสาบจะเข้าหรือเปล่าหรือจิ้งจกจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าจัดแต่งนะคะแล้วก็ทำ2หน้าต่างได้แบบโฟมมากๆเลยนะมีอะไรให้บ้างชักโครกเป็นวันพีซฉีดชำระตู้เคาน์เตอร์นะแบบแขวนไว้สำหรับใส่ของได้ด้วยมี กระจกนะคะสองหน้าตัวนี้ก็เป็นแบบฟิปๆนะคะเป็นระบบไฟด้วยนะอันนี้อาจจะยังไม่ได้ติดตั้งนะ เนี่ยก็จัดแต่งมาให้แล้วก็จะมีไฟตรงกระจกให้อีกทีนึง ส่วนด้านในเนี่ยไฟใช้งาน LED 2 จุดค่ะแล้วก็เป็น rain shower นะคะสีดำคลาสสิกเหมือนกันนะตรงนี้ โอเคเป็นไงบ้างคะกับรายละเอียดบ้านนะคะสวยๆแบบนี้ท่านใดนะคะสนใจนะก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะทางช่องเนี่ยถ่ายเป็นแบบและไอเดียนะคะการตัดสินใจจะซื้อไม่ซื้อกับอยู่ที่ท่านผู้ชมค่ะวันนี้น้องเอ๋ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆกับท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้ขอตัวลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ